ลูกค้าโตโยต้านะครับ กล้องแถมติดรถมานะครับนะ มันไม่มี Wi-Fi ลูกค้าเลยเลือกนะครับ กล้อง 70 ไมล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าติดออกมาแล้วหล่อขนาดไหนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ 70 ไมล์ A810-1 นะครับ ให้กล้องนะครับชัดระดับ 4K นะครับ หลัง 1080 นะครับ สามารถนะครับ เชื่อมแอปนะครับ ต่อแอปได้นี่ความสวยงามตัวนี้ผมรับประกันให้ไปเลย 3 ปีเต็มนะครับ นี่นะครับ ดูผ่านแอปโทรศัพท์มือถือทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ สามารถโหลดไฟล์นะครับนะ ผ่านแอปโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เวลาโหลดแล้วก็จะเข้ามาอยู่ในอัลบั้มรูปในโทรศัพท์ของเรานะครับนะชัดแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับหน้าหลังนะครับ สนใจก็ติดต่อ A&T Car Accessories สมุทรสาครนะครับ ตัวนี้ประกันให้สูงสุดถึง 3 ปีเสียเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ